สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Miss TamTam อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Miss TamTam ก็มีเครื่องประดับสวยๆ ดีไซน์น่ารักน่ารักนะคะ มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ โดยเครื่องประดับวันนี้นะคะ อาจจะเปลี่ยน feeling ของทุกๆคนไปได้บ้างนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Miss TamTam มักจะเลือกเครื่องประดับที่เป็นงานเพชรมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยนำเครื่องประดับที่เป็นงานพลอยอย่างแหวนวงนี้นะคะ มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ โดยแหวนวงนี้นะคะสำหรับพลอยเม็ดยอดเนี่ยก็จะเป็นพลอยที่เรียกว่าทับทิมนะคะ หรือว่ารูบี้ค่ะ ซึ่งดีไซน์ของแหวนเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีลักษณะเป็นทรงปีกนกนะคะ มีความน่ารักมีความเก๋มากๆค่ะ เมื่อมาดูในส่วนด้านข้างของตัวแหวนนะคะ เราจะเห็นว่ามีการเล่น step สูงต่ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่ม detail แหวน นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเล่นเพชรนะคะ เม็ดเล็กๆ ที่เป็นในส่วนของทรงมาคี ทรงกลม แล้วก็ทรงหยดน้ำนะคะทำให้แหวนวงนี้เนี่ยมีความน่ารักความเก๋มากขึ้นไปอีกค่ะ และเรามาดูกันที่นางเอกของเรากันดีกว่าค่ะสำหรับนางเอกของแหวนวงนี้นะคะ ก็คือในส่วนของทับทิมที่อยู่เป็นยอดแหวนค่ะ ซึ่งเรียกว่าเม็ดนี้เนี่ยเป็นพลอยที่ top form ในวงการจิวเวลรี่เลยก็ว่าได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า top form อย่างไรค่ะ เดี๋ยวมิสแทมแทมจะหยิบใบ cer มาเทียบให้ดูกันชัดๆเลย นี่ค่ะ ในส่วนของใบ cer เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแหวนวงนี้เนี่ยได้รับการ cer ในส่วนของสีนะคะ เป็นแบบ Vivid Red ค่ะทำให้พลอยเม็ดนี้เนี่ยมีสีแดงสดสวยงามมากๆ แต่มันสวยมากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่า จี อาร์ เอส นะคะ มีการแจ้ง type พิเศษมาให้ค่ะ โดยพลอยเม็ดนี้เนี่ยได้ type มาแบบ Pigeon Blood นะคะ หรือถ้าเรียกในภาษาไทยเนี่ยเราเรียกว่าสีเลือดนกค่ะ ทำให้พลอยเม็ดนี้เนี่ยยิ่ง rare item ไปเลย เพราะว่าสีเลือดนกนะคะ เป็นสีที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั่วโลกนะคะ ใครๆก็อยากได้ทับทิมสีนี้ไว้ครอบครองค่ะ และมัน top ขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าในส่วนของคอมเมนต์นะคะ มีการเขียนว่า no indication of thermal treatment นะคะ ซึ่งคำนี้เนี่ยมันมีความหมายว่าพลอยเม็ดนี้สวยโดยกำเนิดสวยโดยธรรมชาตินะคะ สวยใสไร้มลทินไร้ตำหนิภายในเลยค่ะ และเรามาดูในส่วนของ Origin นะคะ หรือแหล่งกำเนิด แหล่งกำเนิดของพลอยเม็ดนี้เนี่ยมาจากเหมืองโมแซมบิกนะคะ ซึ่งเหมืองโมแซมบิกเนี่ยเป็นเหมืองอันดับสองนะคะ ที่ได้รับความนิยมในเรื่องของทับทิมค่ะ นี่ค่ะ เรียกว่าเป็นแหวนที่มีความสวยงามและน่ารักมากๆค่ะ ใครที่มองแบบนี้นะคะว่า มันน่ารักเกินไปสำหรับฉันหรือเปล่า ฉันเป็นผู้หญิงลุคเก๋ๆลุคคุณนายนะคะ แบบฉันใส่มามันจะเหมาะกับฉันไหม มิสแทมแทมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าดีไซน์ของแหวนวงนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งคนที่มีลุคน่ารักน่ารักนะคะ ชอบพลอยเป็นทรงหัวใจกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก หรือคุณถ้ามีเป็นลุคเก๋ๆ หรือลุคคุณนายเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย เดี๋ยวมิสแทมแทมใส่ให้ดูค่ะ ว่าออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่เลยค่ะ เรียกได้ว่ามีความสวยงามมากๆจริงๆค่ะ เมื่ออยู่บนนิ้ว บอกเลยนะคะว่าแหวนวงนี้เนี่ยมองบางมุมนะคะ ก็ดูเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักคิ้วๆนะคะ ใส่แหวนพลอยรูปหัวใจค่ะ แต่ถ้ามองบางมุมนะคะ ก็ดูคุณนายดูภูมิฐานมากๆค่ะ ทำให้แหวนวงนี้เนี่ยสามารถใส่ได้กับผู้หญิงทุกแบบทุกยุคทุกวัยจริงๆค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ในเรื่องของตัวแหวนเนี่ยก็ยังเสริมนะคะ บุคลิกภาพในเวลาที่คุณไปทำงานเนี่ยก็จะเสริมให้คุณดูน่าเชื่อถือมากขึ้น หรือในวันที่คุณไปงานเลี้ยงนะคะ แหวนวงนี้ก็สามารถเด่นสะดุดตา เพราะพลอยสีแดงสวยๆบนเม็ดยอดได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มิสแทมแทมก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่า มิสแทมแทมจะมีเครื่องประดับสวยๆ มีแหวนสวยๆแบบไหนมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ